ป่าปีศาจ ประพันธ์โดยไตรโศก บทที่ 3 คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดยบริษัทยูเนียนแอปพลายจำกัด ผู้ผลิตกระบอกไฮดรอลิกสำหรับเครื่องจักรกล พนาและราตรีเมื่อผนวกเข้าด้วยกันแล้วหากผู้ใดชื่นชอบความสงบแต่ไม่เงียบคงมีความสุขหลับไหลไปได้โดยไร้กังวล ทว่ากับคณะทหารทั้ง7นายนั้นประสาทกำลังเครียดเขม็ง เวรยามถูกจัดไว้ตามเหมาะสมก็จริงอยู่ ทว่าคนอื่นๆกลับหลับตาไม่ลง มันมีเรื่องหนักสมองให้ขบคิดจนยากจะข่มตาหลับ หลักๆคือสงสารครอบครัวหมีนั่นจับใจต่างว่าเรื่องทั้งหมดที่พรานเฒ่าเล่ามานั้นเป็นจริง ความละโมบโหดร้ายของพรานกลุ่มนั้นแม่หมีที่โกรธแค้นพอเสียลูกและผัวไปอย่างอนาถจะต้องตามจองล้างจองผลาญสิ่งมีชีวิตที่ถือปืนเดินสองขาท่อมๆอยู่กลางป่านั้นก็ไม่แปลก แม้บางคราจะมีอีกความคิดหนึ่งค้านขึ้นมาว่า หลายชีวิตที่แม่หมีฆ่าไปไม่เกี่ยวข้องด้วยนั่นก็ถูก ทว่าคิดในอีกแง่พวกนั้นก็เป็นพรานไม่ใช่หรือต่อให้ไม่ได้สังหารครอบครัวหมีก็ต้องสังหารสัตว์อื่นยังความทุกข์ระทมให้อยู่ดีฉะนั้นแล้วการกระทำของหมีตัวนั้นคงไม่ต่างจากศาลเตี้ย ตัดสินโทษตัดไฟเสียแต่ต้นลมฆ่าพรานเสียเพื่อที่พรานจะได้ไม่ไปฆ่าชีวิตสัตว์อื่นเสีย จะว่าน่ายกย่องก็ใช่ จะว่ามนุษย์ทั้งหลายไม่ถูกใจสิ่งนี้ก็ถูก ทว่าจะไปบอกแม่หมีผู้สูญเสียให้ยึดหลักธรรมนำใจหรือ มันเป็นไปไม่ได้เพราะมันเป็นสัตว์ไม่ใช่มนุษย์ซ้ำจากที่พรานผู้เฒ่าบอกมันยังเป็นสัตว์ที่มีวิญญาณสัตว์คอยช่วยเหลืออีกต่างหาก ความวุ่นวายวกวนเสียจริงเรื่องนี้ จ่ายอดจับตามองพรานเฒ่าทุกกิริยาอาการจนแทบจะกลายเป็นคนโรคจิตด้วยพิรุธบางอย่างที่บ่งชี้ว่า พรานเฒ่าอาจเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไม่โดยตรงก็ทางอ้อมแต่ที่แน่ๆแต่พรานผู้นี้หาได้ตามหลังคณะตนต้อยๆมาเพียงเพราะเหตุผลส่งๆที่ว่า อยากรู้ว่าจะพากันไปตายถึงไหน นั่นมันฟังไม่ขึ้น ที่สุดหลังผ่านครึ่งคืนเวรยามผลัดเปลี่ยนเป็นกะที่สอง จะอดทนอึดอัดใจต่อไปไม่ไหวถามพรานเฒ่าผู้ซึ่งไม่มีอาการง่วงเหงาให้เห็นเลยแม้สักนิดเดียว ถึงเวลาจะผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วก็ตาม นี่ลุงบอกมาตรงๆเถอะว่าที่ตามพวกเรามาน่ะมันเพราะอะไรกัน ลุงกับหมีในเรื่องเล่านั่นเกี่ยวข้องกันใช่ไหม พรานผู้เฒ่าเหลือบตามองแวบหนึ่งไม่ตอบใดๆออกมาทว่าแววตามันหลอกกันไม่ได้มีทั้งเศร้าสลดและโกรธแค้นรวมไปถึงรู้สึกผิดรวมกันอยู่ในคราวเดียว จ่ายอดเป็นมนุษย์จำพวกไม่ปล่อยผ่านเรื่องแบบนี้ไปง่ายๆอยู่แล้วด้วยเหตุดังว่าเขาจึงทำตัวเป็นมารร้ายยิงคำถามทิ่มแทงชำแรกแทรกเปิดแผลเก่าเขาตรงจุดจนพรานผู้เฒ่าสะดุ้งใจ ลุงเสียใครในครอบครัวให้หมีปีศาจนั่นใช่ไหม หรือไม่ก็อีกอย่างคือลุงเกี่ยวข้องกับมันโดยตรง พรานกลุ่มนั้นที่ฆ่าลูกผัวมันอย่างโหดเหี้ยม ลุงอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยใช่หรือเปล่า พรานผู้เฒ่านั่งก้มหน้านิ่งถอนหายใจครั้งแล้วครั้งเล่า ที่สุดก็ยอมเปิดปากบอกข้อมูลซึ่งก่อนหน้านี้พยายามปกปิดเอาไว้ ครั้งนั้นเป็นอย่างที่จ่ายอดคาดการเอาไว้ แกคือหนึ่งในกลุ่มพรานที่ออกล่าตามใบสั่งและแกอีกเช่นกันที่เป็นผู้ลั่นกระสุนสังหารใส่หมีทั้งสองตัวพ่อและลูกด้วยเหตุนั้นแม้พรานทั้งกลุ่มหรือมนุษย์คนใดก็ตามที่ล่วงล้ำเข้ามาในอาณาเขตของหมีปีศาจจะถูกทำร้ายแต่กับพรานผู้เฒ่าแล้วมันเจ็บแค้นเป็นที่สุด และด้วยเหตุที่กล่าวมานั้นคนทั้งหมู่บ้านโยนความรับผิดชอบให้พรานเฒ่ารับเอาไปเพียงผู้เดียวทั้งที่ไปกันหลายคน ทว่าแม้แต่พรานซึ่งอยู่ร่วมในตอนนั้นยังมิวายโทษว่าเป็นเพราะแกนั่นแหละจากแม่หมีธรรมดาจึงกลายเป็นหมีปีศาจไป ตัวพรานผู้เฒ่าเองเป็นพวกแก้ตัวไม่เก่งอีกทั้งไม่มีอะไรจะตัดพ้อจึงก้มหน้ายอมรับและเอ่ยปากจะกำจัดหมีปีศาจให้ได้แต่แล้วเรื่องร้ายก็เกิดอุบัติขึ้นเมื่อกรรมที่เคยกระทำต่อพวกมันย้อนกลับเข้าหาแกแบบสุดลิ่มทิ่มเต็มประตู ค่ำคืนอันเงียบสงัดกลางป่า พรานผู้เฒ่าและน้องชายพักค้างอ้างแรมอยู่บนห้างหลังจากตามรอยหมีปีศาจมาทั้งวัน ขณะนั้นตัวแกหลับน้องชายเป็นยามกะแรก พี่นอนเลยถึงเวลาฉันจะปลุก นั่นเป็นคำพูดสุดท้ายของน้องชายพอหลังจากนั้นไม่นานหมีปีศาจตัวนั้นก็ลากเขาลงจากห้างฉีกร่างเป็นชิ้นๆโดยตัวพรานผู้เฒ่าเองไม่สามารถให้ความช่วยเหลือใดๆได้ แกกลับเข้าหมู่บ้านพร้อมข่าวร้ายและร่างไร้วิญญาณของน้องชายซึ่งอยู่ไม่ครบดีเจอเข้าแบบนี้ทั้งคนในหมู่บ้านและครอบครัวของพรานผู้เฒ่าเองจึงยิ่งสาปส่ง คนไม่รู้มองเพียงผิวเผินแล้วตัดสินใจ พรานผู้เฒ่ากลายเป็นตัวร้ายกลายเป็นคนอับปีจังไรกลายเป็นคนที่ชักนำความซวยเข้าสู่หมู่บ้านและครอบครัว ท้ายที่สุดแกจึงเลือกอัปเปหิตัวเองออกมาอยู่เพียงลำพังและพยายามไล่ล่าหมีปีศาจไม่มีหยุดพัก มีแวะเวียนกลับไป ดูความเคลื่อนไหวของครอบครัวบ้างอยู่ห่างๆกว่า30 ปีแล้วกมังที่เกิดเรื่องนี้กว่า30 ปีแล้วกมังที่ข้าไม่เคยได้กลับเข้าไปเหยียบในหมู่บ้านกว่า30 ปีแล้วกมังที่หมีปีศาจตัวนั้นครองป่าแถบนี้ เป็นเจ้าของหมีทุกตัวมันและข้าสลับกันล่าแต่ไม่เคยล้มอีกฝ่ายได้เลย พรานผู้เฒ่าว่าคราวนี้น้ำเสียงมีเพียงความเศร้าเท่านั้น แล้ว จ่ายอดตั้งท่าจะถามต่อทว่าพรานผู้เฒ่าจึงโพลกออกมาเสียก่อน หลายครั้งที่ข้าเจอมันแล้วอยากให้เรื่องมันจบไปเสียข้าทิ้งทั้งปืนมีดทุกอย่างที่เป็นอาวุธเดินอาดอาเข้าหาหมายให้มันตบฉาดหัวขาดกระเด็นแต่มันกลับไม่ทำคำรามใส่แล้วจากไป ฟังแล้วเหมือนมันอยากให้ข้าต้องทนทุกข์อยู่แบบนี้เหมือนมันจะบอกข้าว่าจะมาตายง่ายๆมันสบายไป มึงต้องอยู่กับความเจ็บปวดและเศร้าสลด มึงต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวไปจนกว่าจะตายเสียอย่างนั้น นี่แหละหน้าที่เขาว่าเวรกรรมไม่ต้องรอถึงชาติหน้า <laughs> เรื่องเล่าข้างกองไฟของพราหมณ์ผู้เฒ่านั้นใช่แต่จ่ายอดที่ฟังอยู่ทุกคนในทีมเองก็ได้ยินเพียงแต่เลือกจะเงียบไม่ว่ากล่าวประการใดออกมาต่างคนต่างความคิดต่างความเข้าใจ ในเมื่อมันเป็นความแค้นต่อกันระหว่างตัวพรานชรากับหมีปีศาจพวกตนก็ไม่ควรเอาตัวเข้าไปยุ่งด้วยมันควรจะเป็นเช่นนั้น ทว่ากลับไม่ง่ายเลยเมื่อป่าและอาถรรพ์ไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้น เสียงอึกกระทึกครึกโครมปานป่าแตกแววมาจากที่ไกลๆและใกล้เข้าทุกคนผุดลุกขึ้นพร้อมอาวุธปืนในมือสีหน้าซึ่งบอกชัดว่าอันตรายร้ายแรงกำลังบุกเข้ามาหา เสียงบ้านนี่มันอะไรกันนะลุง หมีนั่นหมีปีศาจตัวนั้นนั่นแหละ จ่ายอดถามพรานผู้เฒ่าตอบเสียงเครียดอึดใจต่อมาร่างมหึมาดำทะมึนพลันปรากฏแก่สายตาของทุกคน อาการที่เกิดขึ้นเป็นไปในทางเดียวกันคือ กลืนน้ำลายเหนียวคอ ได้ยินอยู่ว่ามันไม่ใช่หมีธรรมดามันเป็นหมีปีศาจแต่ไม่คิดว่ามันจะน่ากลัวขนาดนี้ ทั่วทั้งตัวของมันเต็มไปด้วยรอยแผลทั้งเก่าและใหม่ ดวงตาแดงวาบนั้นราวกับเปล่งแสงได้ด้วยตัวเอง กรงเล็บและคิ้วแหลมเหลืองบ่งบอกว่าผ่านการใช้งานทำร้ายทำลายชีวิตมาแล้วอย่างโชคโชน ในวินาทีนั้นพรานผู้เฒ่าชิงระเบิดกระสุนใส่ก่อนเพื่อเปิดทางหนีให้เหล่าทหารและเพื่อบอกให้รู้ว่า ศึกนี้เป็นของตนคนอื่นไม่ควรเอาตัวเข้ามาเกี่ยวข้อง แกตะโกนไล่ให้ทหารทั้ง7นายออกไปจากตรงนั้นโดยไวในขณะที่แกจะอยู่ยั้งทานมันไว้ให้ หมีปีศาจตอบสนองความกล้าด้วยความดุร้ายคำรามลั่นสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งบริเวณก่อนวาดอุ้งเท้าหน้ากางกรงเล็บใส่พรานผู้เฒ่า ฝ่ายมนุษย์เองก็เจนจัดกับสถานการณ์เช่นนี้ย่อตัวหลบได้แบบหวุดหวิดพร้อมทั้งดีดตัวออกไปด้านข้างให้ห่างพอสมควร ทว่าราวกับมีปีศาจอ่านทางออกล่วงหน้ามันโผล่ตัวเข้าหาตามด้วยอุ้งเท้าหน้าสองข้างตะปบลงดินเสียงดังสนั่น พลาดมันพลาดอีกเป็นครั้งที่สองพรานผู้เฒ่ารอดตายได้แบบหวุดหวิดอีกเป็นครั้งที่สองแต่จะมีครั้งต่อไปหรือไม่ยังสงสัย ผู้มอบโอกาสให้กับพรานผู้เฒ่าหนีออกห่างจากรัศมีโจมตีของหมีปีศาจคือจ่ายอดและทหารอีก6นายเองก็ไม่หนีไปไหนพรานชรายเห็นแบบนั้นก็ตั้งท่าจะด่าแต่ยังช้ากว่าจ่ายอดเขาถลันตัวเข้าหายิงอัดใส่หมีปีศาจอีก2นัดสอดแขนกึ่งประคองกึ่งลากพรานผู้เฒ่าให้ออกห่างจากตรงนั้น ฝ่ายหมีปีศาจจะตามมาก็ไม่ได้อีก จ่าพรจ่าแหลมและจ่าศักดิ์สาดกระสุนใส่จนจำใจต้องผงะถอยหนี จังหวะนั้นผู้กองทิติซึ่งเคยผ่านประสบการณ์เกี่ยวกับสัตว์ปีศาจมาแล้วรู้ดีว่ากระสุนปืนธรรมดาธรรมดาย่อมไม่สามารถทำอันตรายใดๆแก่มันได้นอกจากซื้อเวลาเท่านั้น หากจะเอาให้อยู่มีแต่ต้องใช้ของขลังเข้าสู้และไอ้ของขลังที่ว่านั้นเขาเองก็มีติดตัวอยู่เช่นกัน จ่าชัยจ่าแสนยืนสกัดมันเอาไว้อย่าให้มันหลบหายไปไหนได้ ผู้กองทิติร้องสั่งเสียงเข้มพร้อมกันนั้นก็ล้วงเอาบางอย่างออกมาจากเป้สนาม มันเป็นถุงไถ่ใบเก่าซึ่งอัดแน่นไว้ด้วยบางสิ่งบางอย่างจนตุงผูกปากเอาไว้ด้วยด้ายดิบเก่าคร่ำคร่าทว่ากลับแข็งแรงไม่ขาดโดยง่าย นะโมพุทธายะโมคัลลานันจะมหาเถโรอิทธิมันโตอานุภาเวนะเชยะสิทธิเม ผู้กองทิติว่าพระคาถาขณะบรรจงแกมปมได้และแล้วของปริศนาภายในก็เปิดเผยแก่สายตาจ่าแสนและจ่าชัยซึ่งอยู่ใกล้ที่สุด มันเป็นกระสุนปืนลูกซองที่มีสภาพเก่าพอๆกับถุงไถ่ที่ใช้เก็บ ผู้กองทิติบรรจุมันเข้าไปในเรมิงตัน 870 แทนกระสุนเดิม3นัด ปากก็พร่ำบ่นบริกรรมพระคาถาที่ต้องใช้กำกับสองจ่าหันมามองด้วยความประหลาดใจ จ่าชัยรำพันออกปาก ผู้กองมีของ มันเป็นวินาทีเดียวกันกับที่ผู้กองทิติตวัดปืนขึ้นยันบ่าทว่าก่อนเหนี่ยวไกเขาร้องขอกำลังเสริมให้ใครก็ได้สักคนมาเป็นไม้หลักค้ำหลังให้ที จ่าชัยอีกนั่นแหละที่รับอาสานั้นโดยตัวเขาเองยังสับสนชงนว่าจำเป็นด้วยหรือที่ต้องไปยืนค้ำหลังให้ กะอีกแค่การยิงลูกซองนี่นะหรือจริงอยู่ว่าแรงรีคอยหรือที่เรียกกันว่าแรงถีบของปืนลูกซองนั้นหนักหน่วงกว่าปืนชนิดอื่นแต่มันก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบโดยรวมหลายอย่างจ่าชัยไม่เคยเห็นสักครั้งที่ทหารจำต้องให้เพื่อนค้ำหลังเวลายิงปืนชนิดนี้ต่อให้เป็น RPG ก็สามารถยืนยิงได้คนเดียวแต่แล้ว ทันทีที่ผู้กองทิติเหนี่ยวไกทั้งตัวผู้กองเองและจ่าชัยมีอันล้มโครมผู้ถือปืนบิดกายไปมาร้องโอดโอยแรงถีบเมื่อครู่แทบไม่ต่างจากการถูกรถชนเข้าจังๆ ทางด้านจ่าชัยถึงกลับไปไม่เป็นครวญในใจสาบานว่าเมื่อครู่คือแรงถีบของปืนลูกซองไม่ใช่ปืนใหญ่ อะไรจะหนักหน่วงปานนี้วะ การยิงนัดนั้นยังผลให้ทุกความเคลื่อนไหว หยุดนิ่งทุกคนเห็นกับตาว่ารามหึมาคมหมีปีศาจกระตุกงึกผงะถอยหลังและล้มโครม ก่อนนั้นเพียงเสี้ยววิยังทันสังเกตเห็นรูขนาดกำปั้นอันเกิดจากการทำลายล้างของกระสุนอาคมบริเวณไหล่ซ้ายของมันผู้กองทิติขบกรามกรอด กระสุนนี้จะกี่ครั้งก็ไม่สามารถบังคับให้ยิงเข้าเป้าได้ดังใจเสียที เมื่อครู่เขาเล็งใส่ปลายจมูกของมันแท้ๆหากเข้าเป้าคงจบเรื่องไปโดยง่ายแล้ว นี่คุณทหารเมื่อกี้มันอะไร พรานผู้เฒ่าถามเสียงตื่นหาใช่ตะลึงกับผลลัพธ์แต่มันช่างคุ้นเสียเหลือเกินกับกลิ่นอายอาคมที่เคลือบอยู่ในกระสุนนัดนั้น ผู้กองทิติไม่สามารถตอบสิ่งใดได้ ไหล่ขวากระดูกคงเคลื่อนไปแล้วอีกสองปลอกในรังเพลิงเขาหมดโอกาสจะยิงมันได้ จ่าทหารคนอื่นหรือก็ไม่รู้คาถาที่ใช้ร่ายกำกับหมีปีศาจนี่ก็ช่างกระไรทำตัวสมเป็นความชั่วร้ายได้ดีเหลือเกินคำรามด้วยความเกรี้ยวกราดพลิกตัวไปมาพยายามลุกขึ้น ทำอย่างไรเล่าต่อจากนี้ทหารทั้ง7นายต่างคิดเหมือนกันว่าไม่อยากให้มันหนีไปไหนได้อีกอยากให้เรื่องร้ายมันจบลงเสียในคืนนี้แต่มันจะเป็นแบบนั้นได้อย่างไรในเมื่อกระสุนอันทรงพลานุภาพและสามารถกำราบมันสิ้นธาตุได้ไม่มีผู้ใช้เสร็จแล้ว ถามหน่อยเถอะกระสุนปืนนี่เอ็งได้มาจากพรานฝั่งโน้นใช่ไหมคุณทหาร พรานผู้เฒ่าถามฉวยเรมิงตันขึ้นมาถือไว้ผู้กองทิติเบ้ปากพยักหน้าบอกว่าใช่ พรานผู้เฒ่าซักต่อผู้ที่มอบให้ยังมีชีวิตอยู่หรือ ผู้กองทิติพยักหน้าอีกเท่านั้นเองรอยยิ้มซึ่งเปลี่ยนไปด้วยความมั่นใจพลันปรากฏขึ้นบนใบหน้าพรานชราเอาดื้อๆถ้าอย่างนั้นก็ดีหายหัวไปเสียนานนึกว่าตายโหงทิ้งกันไปเสร็จแล้วไอ้ตูดหมึกนั่น ทันทีที่หมีปีศาจยันกายลุกขึ้นยืนและคำรามเตรียมถลานเข้าใส่พระผู้เฒ่าเหนี่ยวไกระเบิดกระสุนอาคมเจาะเข้ากลางอกโดยที่แกไม่สะทกสะท้านและอีกนัดซึ่งเป็นนัดสุดท้ายในรังเพลิงลั่นเปรี้ยงเจาะแสกหน้าระเบิดศีรษะขนาดมือมาให้กระจายออกเป็นเสี่ยงจบแล้วการตามล่าที่กินเวลานานกว่า30 ปี กลับจบลงตรงนี้ด้วยความบังเอิญไม่รู้ว่าเป็นมาอย่างไรแต่ผู้กองทิติเองมีกระสุนอาคมแบบพิเศษที่ไม่เหมือนใครพอผู้ที่ประจุมันเข้าไปเป็นพรานที่ใครต่อใครก็เรียกว่าบ้าคาถาอาคมทุกบทจะถูกว่าแบบย้อนกลับสำทับซ้ำแทนที่มันจะไม่เป็นผลกลับตรงกันข้ามมันยังอานุภาพร้ายกาจอย่างที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน พรานผีบ้าชาวพม่าผู้นั้นมีนามตามท้องเรื่องว่า พรานหม่องชื่อเสียงเรียงนามแท้จริงไม่มีใครรู้และถึงอยากรู้ก็ไม่ได้คำตอบพรานผู้เฒ่าเองเคยท่องป่าร่วมกับพรานหม่องอยู่ร่วมอาทิตย์ได้เห็นได้รู้ว่าอีกฝ่ายเก่งกาจเพียงใดแต่สุดท้ายก็ต้องแยกกันเพราะต่างก็ต้องเดินไปตามเส้นทางที่กำหนดไว้ ตลอด30 ปีมานี้พรานผู้เฒ่าหวังเหลือเกินว่าสักวันจะได้พบพรานหม่องและจะขอความช่วยเหลือเรื่องกำราบปีศาจหมีทว่าก็ไม่มีวี่แววจนคิดว่าตายจากกันไปแล้วที่ไหนได้กลับมาพบกันในสถานการณ์แบบนี้ช่างบังเอิญจริงๆ จบแล้วหรือลุง เออจบแล้ว นี่คุณทหารไอ้พรานที่ให้กระสุนนี่กับเองมามันยังอยู่ดีมีสุขจริงๆใช่ไหม ใช่ล่าสุดที่ติดต่อกันก็เดือนก่อนเขายังฝากมาบอกว่าถ้าเจอเพื่อนเก่าให้ทักทายด้วยและบอกว่ารอจะได้นั่งร่ำสุราด้วยกัน อย่าบอกนะว่าลุงคือเพื่อนเก่าคนนั้น <laughs> ไอ้มองเอ้ยไอ้มอง <laughs> อาการหัวเราะร่วนและเอ่ยชื่อพรานพม่าผู้นั้นออกมาเท่ากับเป็นการให้คำตอบแล้วโดยใน หกจ่าทหารเหลียวมองหน้ากันด้วยความฉงน ผู้กองทิติเล่าฉงนหนักกว่าเดิมพอพรานผู้เฒ่าบอกว่าจะติดสอยห้อยตามข้ามไปฟากนู้นเหตุผลก็ไม่มีอะไรมากเพียงแค่จะไปพบสหายเก่าตามคำชวนเท่านั้นเอง ค่ำคืนแห่งความหฤโหดผ่านพ้นไปโดยง่าย แสงสว่างของวันปรากฏขึ้นโดยไม่มีใครหลับลงสักคน ซากหมีใหญ่นอนแผ่หลาอยู่ที่เดิมยิ่งเห็นได้ชัดแบบชัดเจนมีแสงสว่างมากพอทหารทั้ง7นายยิ่งขนลุก มันใหญ่อย่างที่ไม่เคยใหญ่มาก่อน น่ากลัวอย่างที่ไม่เคยน่ากลัวมาก่อน สมแล้วที่มันครองป่านี้มาหลายปี พรานผู้เฒ่าขอแรงเหล่าทหารให้ช่วยขุดหลุมฝังหมีปีศาจแกทำพิธีขอขมาในสิ่งที่แกทำกับมันนับแต่ต้นเป็นการขอขมาอย่างจริงใจ ทหารทุกนายรับรู้ได้ว่านั่นเป็นการสำนึกผิดอย่างแท้จริง ครั้นแล้วทางคณะก็เดินทางออกจากจุดนั้นโดยการนำทางของพระผู้เฒ่ามันเป็นคนละทางกับที่ขีดเอาไว้บนแผนที่ทว่ากลับเดินได้สะดวกกว่า นั่นยิ่งย้ำชัดถึงคำพูดของพรานเฒ่าก่อนหน้านี้ที่ว่า พึ่งพาแต่แผนที่ไม่มีทางรอดในป่านี้ไปได้ เที่ยงของวันเดียวกันทางคณะหยุดพักกันยังริมห้วยตอนหนึ่งจากที่พรานผู้เฒ่าบอก ค้างกลางป่าอีกคืนพรุ่งนี้สายคงได้ข้ามแม่น้ำสารวินนั่นคือเร็วกว่ากำหนดการที่ตั้งเอาไว้ไม่น้อยทีเดียว ลุงช่วยเล่าเรื่องพรานหม่องให้ฟังหน่อยได้ไหม เอ้า เอ็งก็รู้จักมันไม่ใช่หรือ พระผู้เฒ่าถามกลับเมื่อได้ยินคำถามของผู้กองทิติ ก็เพียงผิวเผิน แกเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ได้ยินแบบนั้นพระผู้เฒ่าระเบิดเสียงหัวเราะจนก้องไปทั่วทั้งบริเวณ นกกาบินว่อนเพราะตื่นตกใจ <laughs> นั่นแหละไอ้พรานหม่อง นั่นแหละมัน ไม่เห็นต้องเล่าอะไรให้ฟังเพิ่มเลยอีกนี่หว่า ผมหมายถึงรายละเอียดอย่างอื่น ผมรู้ว่าพรานหม่องแกเก่ง แต่ไม่รู้ว่าเก่งแค่ไหน ผู้กองทิติยังทู่ซีต่อ มันก็เก่งในระดับที่เรียกได้ว่าไม่มีใครได้ขี้ตีนของมันนั่นแหละ ดูจากกระสุนอาคมที่มันให้เองมาก็น่าจะรู้นี่ เองนี่ถือว่าดวงสมพงษ์กับมันเอาการนา มันจึงให้ แต่เดิมไอ้หม่องไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ยิ่งให้ของนี่ไม่ต้องพูดถึง ว่าแต่ไปทำอะไรถูกใจมันเข้าล่ะ ผู้กองทิติเงียบไปครู่ ราวกับว่ากำลังตรึกตรองดูคำตอบที่จะเอ่ยออกไปนั้น ใครจะเชื่อบ้าง ครั้นแล้วก็ถอนใจ ผมช่วยแกจับกระต่าย กระต่ายที่แกบอกว่าตามล่ามันเป็นวันๆนั่นแหละ ผมถึงสงสัย ในเมื่อกระต่ายตัวเดียว พรานหม่องแกยังไม่มีปัญญาจับ แล้วแกจะเก่งได้ยังไง มันก็พูดไปอย่างนั้นแหละ สมิง เสือ สาง ช้างป่า หมีควาย กระทิง สารพัดสัตว์ใหญ่สัตว์ร้ายที่มี ไอ้พรานหม่องมันจัดการมาหมดแล้ว ไอ้กระต่ายที่ว่าเห็นท่าจะจับแล้วปล่อย จับแล้วปล่อย หาเรื่องเล่นฆ่าเวลานั่นเองเล่า ผู้กองทิติถึงกับใจหวิว เป็นจริงดังนั้น วันที่พบพรานหม่อง ตนช่วยจับกระต่ายตามคำขอ ทว่าพอจับได้โดยง่าย พรานหม่องกลับปล่อยมันไปอีก ซ้ำยังคุยกับสัตว์หน้าขนว่า ครั้งนี้ให้หนีไปไกลๆ ซ่อนตัวให้ดี ครั้นแล้วก็ใช้ให้ผู้กองทิติจับอีก พอจับได้ พรานหม่องก็ปล่อยมันไปอีก แล้วก็ใช้ผู้กองทิติจับกลับมาอีก เป็นแบบนี้อยู่3 หน ตัวผู้กองทิติเองก็ไม่ทราบเช่นกันว่าอะไรดลใจให้ทำตามคำสั่ง กระทั่งสุดท้าย พรานหม่องอุ้มกระต่ายตัวนั้นไว้ พร้อมยื่นถุงไถ่บรรจุกระสุนลูกซองให้ บอกว่าอนาคตจำเป็นต้องใช้ และเมื่อได้พบเพื่อนเก่าของแกเมื่อใด ฝากทักทายด้วย หกจ่าทหารนั่งฟังผู้กองทิติและพรานผู้เฒ่าสนทนากันเรื่องพรานหม่อง น่าแปลกที่มันให้ความรู้สึกเดียวกันคือ อยากพบพรานหม่องดูสักครั้ง อยากรู้ว่าเป็นอย่างที่ผู้กองเล่าไหม ทว่าเหนือสิ่งอื่นใดคืออยากได้ของดีอย่างที่ผู้กองทิติมีบ้าง เออแน่พวกเองจะพากันไปที่ป่าแดงใช่ไหมรู้หรือเปล่าล่ะว่าที่นั่นมีอะไร พวกโจไงลุง จ่าแหลมตอบทันควัน เองควรจะฟังไอ้จ่านี่ให้มากหน่อยนะ หากมันมีแค่พวกโจรหรือทหารฝั่งตรงข้าม ป่านั่นคงไม่ได้รับขนานนามว่าเป็นป่าปีศาจหรอก ที่นั่นมีสมิงร้ายอาศัยอยู่ถ้าเองคิดว่ามีปีศาจนั่นร้ายกาจแล้วกับไอ้สมิงนั่นยิ่งขั้นกว่า มากทีเดียว นั่นคือต้นตอความตายที่ผมสัมผัสได้ใช่ไหมลุง จ่ายอดได้ทีถามเอาความแน่ใจ เออนั่นแหละกลิ่นอายชั่วร้ายสัมผัสเย็นเยียบแห่งความตาย นั่นแหละมัน พรานเฒ่าบอกก่อนจะเงียบไปแล้วไม่พูดอะไรอีกเลยสายตามองจับไปยังสถานที่ที่อยู่ห่างไกลออกไป ทิศทางคือ จุดที่ป่าแดงตั้งอยู่ตามพื้นที่ เท่านั้นก็สามารถบอกได้เลยว่าพรานชราผู้นี้คงเคยสัมผัสกับมันมาแล้วแน่ๆเช่นเดียวกับครั้งปีศาจหมีทว่าคราวนี้แกจะเล่าให้ฟังใหม่ก็เท่านั้น สำหรับจ่ายอดแล้วเวลานี้ยังจับสัมผัสถึงความชั่วร้ายนั้นได้อยู่เนืองๆ ทว่าความรู้สึกมันเปลี่ยนไป ราวกับว่าสมิงร้ายที่พรานผู้เฒ่าพูดถึงรู้แล้วว่า พวกตนจะบุกเข้าไปถิ่นมันแต่มีพรานผู้เฒ่าไปด้วยและมันครั่นครามอยู่ไม่น้อย ในใจมันระอุเต้นโครมครามด้วยความฮึกเหิมและเชื่อเหลือเกินว่าหากต้องเผชิญหน้ากันไม่ว่าจะสมิงร้ายหรือโจรฝ่ายโน้นพวกตนก็สามารถเอาชนะได้ตามความตั้งใจ ภาวนาเถิดขอให้มันเป็นเช่นนั้น